มากินตำบักหุ่งพี่โอ ข้าวเหนียวก็ดึงยังเหนียวพี่น้อง FC พี่ผัดไทย พี่ผัดไทย มา มา น้องแทนบอกว่าพี่วีโอ พี่วีโอ มา มา โอ้ย แซ่บเด้อ โอ้ย ว่าจะได้กินไอ้ส้มอะไรนะ ส้มไอ้ซุปเปอร์นะ ส้มซุปเปอร์แบบ ไม่ได้กินซ้ำ เขายังไม่มาส่ง แรดมหาลัย แรดมหาลัยนะ แม่ติ๋ม คนกรีดยาง แม่ติ๋ม ให้เข้าใจกันเนาะ เอ้ย แล้วมือสองมือก็เลอะบัดเนี่ย หายไปยังมือลุกก่อน แรดมหาลัย คนแรดมหาลัย โอ้ย แรดมหาลัย FC พี่ผัดไทย พี่ผัดไทยไปเที่ยว เปเจ้าลงไหลอะ พี่ไปถอยรถแล้ว พี่เปลงตอนไหนไม่รู้อะ พี่เข้าไปแล้วพี่ก็จอดจนเปลง บักเตี้ย บักเตี้ย พี่ผัดไทย พี่ผัดไทย แม่ติ๋ม แม่ติ๋ม แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ พี่บีโอ มา ให้ไปแจกก่อน ให้ไปแจเด้อ ให้ไปแจเด้อ ผู้ใดยังไม่แจ น้องแทน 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 โอ้ย น้องแทนได้แล้วนี่ ว่าอยู่ โอ้ย มันเผ็ด เป เป เปขึ้นไลฟ์พี่ก็ไปจอด พี่จะได้ทักไม่เยอะ เพราะว่าพี่กำลังยุ่งไง พี่บุญช่วย พี่บุญช่วย พี่บุญช่วยบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง พี่บุญช่วย เดี๋ยวให้ไปแจกพี่บุญช่วยก่อน โอ้ย พี่รัฐ พี่รัฐ มาเด้อ มาเด้อ อ่านบ่ทัน มาส่งกำลังใจจ้า แม่ว่า แม่ติ๋มบอกว่ามาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะคะ น้องแทนบอกว่าแม่ติ๋ม แม่ติ๋ม ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ เด้อ น้องเปบอกว่าปักเตี้ยนี่ก็จะเป็นช่องเกษตรนะ ปักเตี้ยบอกว่าแม่ติ๋ม แม่ติ๋ม เราจะรู้จักกันหมดทุกคนเลยเด้อ ถ้าช้าเร็วเราก็ไปหากัน แค่นั้นแหละ เราไปไม่ทันเราก็ไปหลังบ้านเด้อ สวัสดี รับชมจากกระบี่ครับ ขอบคุณนะคะ รับชมจากกระบี่ มา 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 กินตำบักหุ่ง ก็กินตำหุง แซ่บ แซ่บเลยแซ่บมากเลย หนูแซ่บมากเลยแล้วนะข้าวเหนียวหนูนึ่งเองเหนียวเป็นตะหน่ายเลยหนูนึ่งใส่กระทะ ดูข้าวเหนียวหนูเด้อ บอกว่า พี่บุญช่วยบุญช่วยแพทมหาลัยแม่มหาลัย มาดูมาดูข้าวเหนียวหนูนึ่งเอง เหนียวคัก ติดมืออ่อนตอนเลย อือหือ โอ้ย หนูไปอยู่โรงพยาบาล หนูไม่ได้กินแบบนี้ กินแต่อาหารคนป่วย <laughs> ว่า เฮ้ยความบายไปบอกว่า แม่ติ๋มบอกถ้วยทองถ้วยทอง เหนียวจนแม่ใช่แม่เหนียวจนแฉะเลยเนี่ยดูดิ หนูนึ่งใส่กระทะ <laughs> ข้าวเหนียวหนู บอกว่าน้องแม่น้องเมย์น้องเมย์เปียบอก ให้ดู ส้มตำ หมูทอดเด้อ ว่าสิได้กินไอ้นี่ก็ไม่ได้กิน เหนียวมาก <laughs> มาพี่ๆเพื่อน หนูอ่านไม่จบหนูก็ขออภัยเดี๋ยวหนูขอกินข้าวหนูหิวข้าว